สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หลังจากที่เสร็จภารกิจ สำคัญ ที่ได้รับมอบหมายแล้ว วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ฉันก็ได้เดินทางไปที่พระบรมมหาราชวัง เพื่อที่จะ ไป ร่วม ร่วม รับเสด็จ ในงาน เคลื่อน พระบรมศพ ของสมเด็จพระราชินี สิริกิติ์ราชินีพันพระราชินีพันปีหลวง ซึ่งกว่าที่ฉันจะไปถึง ก็ ก็เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้ว เนี่ยเราก็เลยพาให้ เอฟ ซี มาดูบรรยากาศใกล้ค่ำ ฉันเดินเลาะริม กำแพงวังนะ เราเดินอยู่ที่บริเวณ กำแพงวัง กำแพงพระบรมมหาราชวัง ก็ การ จราจรก็สะดวกนะคะ ก็ปิดถนน เป็นบางช่วงเท่านั้นไม่ได้ปิดทั้งหมด ก็มีอนุญาตให้ รถ เดินทางเดียวได้ แต่แต่แต่ที่ฉันมาฉันก็เลือกที่จะลงเดินเพื่อได้ ชมบรรยากาศ ท่ามกลาง ความโศกเศร้า ในเย็นวันนี้ ก็ ประชาชนก็เดินสวนทางสวนกับฉันน่ะกลับไปก็เยอะแล้วค่ะ แต่ฉันก็ยังคงตั้งใจที่จะมาถึงให้ถึงฉันก็เลยเดิน ไปให้ถึง ด้านหน้าของ พระบรม มหาราชวัง ให้เดินไปให้ถึงท้องสนามหลวง ตอนนี้เราก็เดินผ่าน อีกซ้ายมือเนี่ยเป็นพระบรมมหาเป็นกำแพงพระบรมมหาราชวังขวามือก็จะเป็น สถานที่ราชการ หน่วยงานหลายๆอย่างเช่นกระทรวงกลาโหมเป็นต้นอ่ะตอนนี้ฉันก็เดินมาถึง หน้าศาลถ่ายจากหน้าศาลหลักเมืองนะคะ ถึงพระบรมมหาราชวังแล้ว ตอนนี้บริเวณหน้าศาลหลักเมือง ก็ยังมีประชาชน ที่มารอ ส่งเสด็จนี่อยู่จำนวนมากเลยอะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ใกล้ค่ำนะคะ บรรยากาศก็ไม่ร้อนนะคะเย็นสบายดีฉันก็เดินไปเรื่อยๆ ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะข้ามไป แถบ ท้องสนามหลวง เนี่ยค่ะบรรยากาศก็ผู้คนตอนนี้นี่ก็จะเป็นท้ายๆนะคะผู้คนก็ยังเยอะอยู่ที่ยังรอรับเสด็จอยู่ ฉันก็ได้มีโอกาสทั้งงาน ในหลวงรัชกาลที่เก้า และก็ งานนี้ก็คืองานของ พระราชินีสิริกิติ์ ก็ฉันก็ไปหลายงานค่ะ งานสมเด็จย่าฉันก็ไป งานพระพี่นางฉันก็ไป <laughs> ค่ะ อ่า อันนี้คือ ศาลหลักเมืองค่ะ ปิดนะคะ จะถ่ายออกมาจากด้านนอก ค่ะ ศาลหลักเมืองจริงๆนะคะ ก็ยังมี จริงก็ ยังมีประชาชน อยู่บริเวณหน้าศาลหลักเมือง จำนวนมากเลยค่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดิน เดินเพื่อที่จะไปหาทางข้ามที่จะไปสนามหลวง เดินได้เจอทางข้ามแล้ว <laughs> แล้วก็ข้ามมา ข้ามไปฝั่งสนามหลวงค่ะ เนี่ยประชาชนก็ยังนั่งอยู่บริเวณ ฟุตบาทนะคะ รอรับเสด็จอยู่บริเวณบริเวณฟุตบาทจำนวนมากเลยค่ะ อันนี้ภายในท้องสนามหลวงค่ะ นี่ค่ะ สวย สวยงามนะคะ แล้วก็ก็ยังยิงปืน ทหารปืนใหญ่ก็ยังปียิงปืนยัง ยังไม่จบนะคะ ยิงปืนใหญ่ยิงสลุดก็ยังดังเสียงดังปึ้งปังปึ้งปังอยู่ เนี่ยค่ะ สนามบริเวณสนามหลวง ฉันก็เนี่ยค่ะ ก็ยังบัน ยิงปืนใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ฉันก็อยู่ในบริเวณสนามหลวงนะคะ ก็มาเป็นการไว้อาลัย ในอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้มาสมความตั้งใจแล้วค่ะ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี